สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่องสมอดำผู้เดียวดาย by chon อยู่นะครับ คลิปนี้นะครับก็มาทำความรู้จักกับพันธุ์มันสำปะหลังที่จะปลูก ใช้อายุการเก็บเกี่ยวนั้น 6 เดือนนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ หมดหน้าฝนนะครับ แต่ก็ยังมีฝนตกอยู่ในโซนภาค กลาง นะครับ ภาคกลางและภาคเหนือตอนล่าง ภาคกลางตอนบนและทางตะวันตกของประเทศนะครับ ก็ยังมีฝนตกอยู่นะครับ และเขตแถบชัยภูมินะครับ ก็ยังมีฝนตกอยู่ ก็เป็นโอกาสที่ดีนะครับสำหรับพี่น้อง ที่จะปลูกมันสำปะหลังหลังจากเก็บเกี่ยวข้าวนะครับ ในแปลงนานะครับ อย่างเช่นแปลงนี้นะครับ ก็เจ้าของก็ปลูกนะครับ พันธุ์มันที่จะปลูกในพื้นที่นานะครับ เราจะเก็บเกี่ยวก่อนที่จะ ลงนานะครับ ก่อนจะทำการหว่านไถ ในพื้นนาที่จะ ปักดำนะครับ ก็จะใช้เวลาระยะ 5-6 เดือนนะครับ เราจะใช้พันธุ์ไหนถึงจะเหมาะสม ก็มีท่านผู้ชมนั้นสอบถามกันมานะครับ สอบถามบ่าวซนมานะครับ ว่าใช้พันธุ์ไหนดีนะครับ จะให้ผลผลิตที่ดีและเหมาะสมนะครับ จะคุ้มค่านะครับ ในคลิปนี้ก็จะมาพูดถึงพันธุ์มันสำปะหลังสัก 2-3 พันธุ์นะครับ ที่จะใช้ปลูกในพื้นที่นาหรือพื้นที่ลุ่มต่ำที่น้ำท่วมในช่วงหน้าฝนเราจะปลูกไม่ได้ เราก็จะปลูกได้ในช่วง ปลายเดือนตุลาคม ถึงปลายเดือนพฤศจิกายนนะครับ ในช่วงนี้ดินก็ยังมีความชุ่มชื้นนะครับ ยังปลูกได้นะครับ ในเดือนพฤศจิกายนนะครับ หลังจากเก็บเกี่ยวข้าวเสร็จนะครับ หรือท่านผู้ชมที่ทำระบบน้ำหยดนะครับ ซึ่ง ก่อนอื่นนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม Subscribe นะครับ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้บอชนนะครับ สำหรับพันธุ์มันที่จะแนะนำพันธุ์ที่ อายุต่ำนะครับ ซึ่งก็มีพันธุ์พิรุณนะครับ พิรุณ2พิรุณ4นะครับ ซึ่งพันธุ์มันพิรุณนั้น ผ่านการวิจัยมาจาก ศูนย์วิจัยพืชไร่ระยองนะครับ ร่วมกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ วิจัยพันธุ์นี้ออกมานะครับ ก็ได้พันธุ์ที่ดีเป็นพันธุ์ในการ รับประทานหรือพันธุ์อุตสาหกรรมนะครับ พันธุ์ที่ ใช้ รับประทานได้นะครับ และเป็นพันธุ์ที่ใช้ในอุตสาหกรรมได้สำหรับพันธุ์พิรุณนะครับ อายุนั้น 8 เดือนเก็บเกี่ยวนั้นจะ มีหัวที่โตเต็มที่และให้แป้งได้เต็มที่นะครับ ก็คือให้แป้ง 30 เลยทีเดียวนะครับ 30% เลยทีเดียว ถ้าเราเก็บในช่วง 8 เดือนนะครับ ดังนั้นจึงเหมาะกับ การปลูกใน พื้นที่ลุ่มต่ำที่น้ำท่วมนะครับ หลังจากน้ำท่วมเราก็จะปลูกและเราจะเก็บเกี่ยวก่อนหน้าฝนนะครับ ก็จะเหมาะมากนะครับสำหรับพันธุ์พิรุณนะครับ พิรุณ2พิรุณ4นะครับ ก็ไปสอบถามพันธุ์ได้ที่มหาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ หรือศูนย์วิจัยพืชไร่ระยองนะครับ ก็ไปสอบถามได้นะครับ ซึ่งเป็นพันธุ์ที่แนะนำที่เหมาะจะปลูกมาก ในช่วง 5-6 เดือนนั้นเก็บเกี่ยวจะได้ผลผลิตที่ดีอยู่นะครับ หัวก็ใหญ่พอสมควรนะครับ หัวก็โตเต็มที่นะครับ ให้แป้งเต็มที่อีกด้วยนะครับสำหรับพันธุ์พิรุณ2และพิรุณ4นะครับ และพันธุ์ต่อมานะครับ พันธุ์ที่2ที่อยากจะแนะนำนะครับ ก็คือพันธุ์เหลืองตีนเต่า หรือบางท่านก็ว่าพันธุ์ระยอง4นะครับ ก็ไม่แน่ใจนะครับว่าจะเป็นระยอง4หรือไม่นะครับ แต่แถบนี้จะเรียกว่าเหลืองตีนเต่า แถบบ้านบางโซนนั้นจะปลูกกันเยอะนะครับ หากเราจะเก็บเกี่ยวภายใน 6 เดือนนะครับ ก็ปลูกได้นะครับ ก็เหมาะอยู่นะครับ ซึ่งมันพันธุ์นี้ข้อเสียคือไม่มีแป้งนะครับ แป้งจะไม่ได้นะครับ อายุ 1 ปีนั้นแป้งก็จะได้อยู่แค่ประมาณ 25-26% นะครับ ถ้าหาก 6 เดือนนั้นก็ไม่แน่อาจจะไม่ถึง 25% นะครับสำหรับแป้งนะครับ แต่ว่าข้อดีของเขานะครับ เหลืองตีนเต่านั้นนะครับ ก็คือ หัวดกใหญ่และยาวนะครับ ซึ่งได้น้ำหนักที่ดีนะครับ ถ้าหากเราไม่สนเรื่องแป้งนะครับ ก็เหมาะที่จะปลูกและเก็บเกี่ยวในระยะ 6 เดือนได้นะครับสำหรับพันธุ์เหลืองตีนเต่านะครับ ท่านผู้ชม และอีกพันธุ์นะครับ อีกพันธุ์ก็คือพันธุ์ระยอง 72 นะครับ ท่านผู้ชม ระยอง 72 นั้นก็ถือว่าเหมาะสมอยู่นะครับ แต่ก็จะด้อยกว่าเหลืองตีนเต่าและพิรุณนะครับ ระยอง 72 นั้น จะให้ผลผลิตที่ดีอยู่นะครับ หัวใหญ่ยาว แต่แป้งก็ไม่ได้เท่าที่ควร แต่หัวไม่ดกนะครับ หัวจะใหญ่ ในช่วงระยะ 6 เดือนนั้น ถือว่าเก็บเกี่ยวได้นะครับ ท่านผู้ชมนะครับสำหรับ 3 สายพันธุ์ที่แนะนำนะครับ ระยอง 9 ก็ปลูกได้อยู่นะครับ ปลูกได้ แต่ว่าระยอง 9 นั้นหัวดกแต่ไม่โตนะครับ และไม่ได้แป้งนะครับสำหรับระยอง 9 นะครับ แปลงนี้นั้นนะครับ ก็จะปลูกพันธุ์ระยอง 72 นะครับ ท่านผู้ชม ซึ่งเจ้าของที่ก็ปลูกได้ประมาณ 1 อาทิตย์นะครับ 1 อาทิตย์ แต่ยังไม่แตกยอดนะครับ แต่ถ้าเป็นพันธุ์เหลืองตีนเต่านั้น 1 อาทิตย์นั้นจะแตกนะครับ แตกไว ปลูกแล้วแตกไว งอกไวนะครับ งอกง่าย ไม่ตายนะครับ ถ้าหากเหลืองตีนเต่านะครับ เราจะมาดูนะครับว่ารากเกิดหรือยังนะครับสำหรับพันธุ์นี้นะครับ รากยังไม่เกิดนะครับท่านผู้ชม แต่ว่ากำลังเริ่มนะครับ นี่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ นี่ตรงขอบนี้นะครับ กำลังจะเริ่มจะมีรากนะครับ นี่กำลังแตกนะครับ กำลังแตก แต่ยังไม่มีรากงอกนะครับ แต่ถ้าเป็นเหลืองตีนเต่านั้นนะครับท่านผู้ชม จะมีรากอย่างแน่นอนนะครับ รากงอกง่าย แล้วก็ยอดก็งอกง่ายอีกด้วยสำหรับเหลืองตีนเต่านะครับ สำหรับในพื้นที่ลุ่มที่หน้าฝนน้ำท่วมนะครับ ก็จะมาปลูกในช่วงเดือนตุลาคมเดือนพฤศจิกายนนะครับ ก็อาจจะมีหลายที่ที่กำลังจะเริ่มปลูก เริ่มมองหาพันธุ์ที่จะปลูกนะครับ ก็เสาะหากันได้นะครับ สำหรับสายพันธุ์ที่บ่าวซนได้แนะนำนะครับ กับพันธุ์พิรุณ 2 พิรุณ 4 เหลืองตีนเต่านะครับ หรือว่าระยอง 72 นะครับ ก็เสาะหากันมาปลูกได้นะครับ ผลผลิตนั้นก็จะดีแตกต่างกันไปนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมไม่มากก็น้อยนะครับ หากคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้บ่าวซนกันด้วยนะครับ ซึ่งมันระยอง 72 นะครับ ก็ยังไม่งอกนะครับ แต่กำลังแตกนะครับ นี่ หากดินชุ่มชื้นก็จะแตกได้นะครับ ก็จะเหมาะกับการปลูกในระยะสั้นอีกด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ แล้วค่อยพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ